ครับก็นะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับที่ช่องเลขเด็ดแอดเปิลนะครับวันนี้ก็จะเร่งให้หน่อยนะครับหลังจากที่ ผมได้ทำสูตรหวยนะครับเทียบชนปักหลักหน่วยบน3สูตรให้แล้ว นะครับในชุด2ตัวบนตรงๆให้แล้วนะครับวันนี้เรามาดูในชุด10บนชน2สูตรนะครับ ชุดนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสรุปให้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะวางให้ทั้งหมด3สูตรเลยนะครับ ก็ต้องรอติดตามนิดนึงนะครับนี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นสูตรที่1นะครับ แล้วก็จะรอสรุปให้อีกทีนะครับทีนี้เรามาดูในชุดเทียบชนกันก่อนนะครับในชุด10บนชน2สูตรนะครับ สำหรับสูตรหวยชุด10บนชน2สูตรนะครับสูตรเริ่มเข้าตั้งแต่ งวดประจำวันที่16เดือน7นะครับปี63นะครับสูตรที่1นะครับผมจะนำ หลักหมื่นนะครับบวกหลัก10และทำการบวกหลัก10เลขล่าง2ตัวนะครับแล้วทำการบวก1คงที่นะครับผลลัพธ์ที่ได้ออกมาทำการบวก1และบวก3นะครับส่วนสูตรที่2นะครับสูตรที่2จะใช้หลัก10บวกหลักหน่วยทำการบวกหลักร้อยและหลัก10ของเลขหน้า3ตัวครั้งที่1นะครับท่านผู้ชม ทีนี้เรามาดูเลยนะครับ วิธีคำนวณนะครับในสูตรที่1สูตรคำนวณหาหลัก10นะครับ7บวก7เป็น18 7บวก7เป็น14นะครับ14บวก8เป็น22 22บวก5นะครับเป็น27 27บวก1นะครับเป็น28ใส่8ไปนะครับ8เราจะบวกไป1แต้มนะครับ8บวก1เป็น9 9บวก3นะครับเป็น12นั่นหมายความว่าสูตรที่1เราได้8 9 2ทีนี้เรามาดูสูตรที่2นะครับ8บวก8เป็น16 16บวก6 22 22บวก6 28 28บวก5นะครับเป็น33 33บวก5นะครับเป็น38 38บวก1เป็น39ใส่9นะครับ9เราจะบวกไป1แต้มนะครับบวก1ตลอดนะครับสูตรที่2 9บวก1เป็น10 10บวก1เป็น11นะครับ นั่นหมายความว่าสูตรที่1กับสูตรที่2นะครับเราคำนวณได้เลข9ตัวเดียว คู่9นะครับผลรางวัลเลข3รางวัลที่1นะครับ5 6 9 3 9 1นะครับ นี่ครับหลัก10เราเข้า9ตัวเดียวนะครับสูตรเริ่มเข้าเป็นงวดที่1นะครับทีนี้เรามาดูงวดที่2 6บวก6เป็น12 12บวก9นะครับ เป็น21 21บวก9นะครับเป็น30 30บวก1นะครับเป็น31ใส่1นะครับ1บวก1เท่ากับ2นะครับ2บวก3เท่ากับ5นะครับ นี่ครับสูตรที่1คำนวณได้1 2 5ทีนี้เรามาดูสูตรที่2นะครับ9บวก9เป็น18 18บวก1 19 19บวก1เป็น20นะครับ20บวก9เป็น29 29บวก9เป็น38 38บวก3นะครับ เป็น41นะครับใส่1 1บวก1เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3นั่นหมายความว่า นะครับสูตรที่1และสูตรที่2เราชนเลข1และเลข2นะครับผลรางวัลออก811นะครับนี่ครับ811ตัวนี้นะครับนั่นหมายความว่า ชุดหลัก10เราชนที่เลข1เห็นไหมครับ สูตรเริ่มเข้าเป็นงวดที่2นะครับ ทีนี้มาดูงวดที่3 4บวก4นะครับเป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก8เป็น17 17บวก1นะครับเป็น18ใส่8ไปครับ นี่ครับ8บวก1เป็น9 9บวก3เป็น12นั่นหมายความว่าสูตรที่1เราได้8 9 2แล้วนะครับทีนี้เรามาดูสูตรที่2 1บวก1เป็น2 2บวก1เป็น3 3บวก1เป็น4 4บวก7เป็น11 11บวก7เป็น18 18บวก1นะครับเป็น19ใส่9ไปครับ นี่ครับ9บวก1เป็น10ใส่0หลักหน่วย10บวก1เป็น11นะครับ นั่นหมายความว่าสูตรที่1และสูตรที่2เราชนเลข9นะครับยังไม่หลุดนะครับสูตร นี่ครับ เราชนเลข9ผลรางวัลออก997นะครับนี่ครับ997นะครับหลัก10เราเข้าเลข9นะครับเป็นงวดที่3เห็นไหมครับทีนี้เรามาดูงวดที่4จะหลุดหรือเปล่านะครับงวดที่4 9บวก9เป็น18 18บวก9นะครับเป็น27 27บวก9เป็น36 36บวก1นะครับเป็น37ใส่7ไปครับ7บวก1เป็น8 8บวก3เป็น11นะครับ สูตรที่1เราคำนวณมาได้781นะครับทีนี้เรามาดูสูตรที่2 9บวก9เป็น18 18บวก7นะครับเป็น25 25บวก7นะครับเป็น32 32บวก7เป็น39 39บวก7นะครับเป็น46 46บวก2นะครับเป็น48ใส่8ไปครับ นี่ครับ8บวก1เป็น9 9บวก1เป็น10นะครับ ทีนี้เรามาดู ตัวที่มันชนงวดนี้นะครับ มันชนเลข8นี่ครับ เห็นไหมครับ มันชนเลข8นะครับผลรางวัลออก083เป็นงวดที่4เห็นไหมครับหลัก10เรา สูตรนี้ก็อยากจะแนะนำนะครับเดี๋ยวผมจะไปวางให้กับหลักหน่วยเนาะ ทีนี้มาดูสูตรถัดมานะครับงวดถัดมาสูตรที่1 4บวก4เป็น8 8บวก8เป็น16 16บวก5นะครับเป็น21 21บวก1เป็น22ใส่2ไปครับ4บวก4เป็น8 8บวก8เป็น16นะครับ16บวก5เป็น21 21บวก1เป็น22ใส่2นะครับ2บวก1เป็น3 3บวก3เป็น6นะครับ ใส่6ไปครับ ทีนี้เรามาดูสูตรที่2นะครับ สูตรที่2 8บวก8เป็น16นะครับ16บวก3เป็น19 19บวก3 22 22บวก2 24 24บวก2 26 26บวก2เป็น28ใส่8ไปครับ8บวก1เป็น9 9บวก1เป็น10นะครับ ฉะนั้นนะครับ ตัวเลขที่เราได้นะครับ ผลรางวัลออก8 9 3 8 9 3นะครับชุดนี้เราไม่ชนนะครับแต่เราไปเข้าสูตรที่2นั่นก็คือเลข9นะครับ ส่วนสูตรที่1นะครับเราไปเข้าเลข1เราไปเข้าหลักหน่วยนะครับ ตัวนี้เราไปเข้าหลักหน่วยนะครับหลัก10เราหลุดนะครับ ออก93นะครับนี่ครับถ้าสมมุติว่ามาอย่างนี้เราลองจับคู่กันดูนะครับนะทีนี้เรามาดูในงวดถัดมางวดล่าสุดนะครับ3บวก3เป็น6 6บวก9เป็น15 15บวก5เป็น20 20บวก1เป็น21นะครับใส่1 1บวก1เท่ากับ2 2บวก3เท่ากับ5นะครับ นี่ครับ ทีนี้เรามาดูในสูตรที่2 9บวก9เป็น18 18บวก3นะครับเป็น21 21บวก3นะครับเป็น24 24บวก7นะครับเป็น31 31บวก7นะครับเป็น38 38บวก5เป็น43นะครับเราใส่3 3บวก1เป็น4 4บวก1เป็น5เห็นไหมครับ ทีนี้เรามาดูนะครับตัวที่มันชนเนี่ยก็คือเลข5เห็นไหมครับ เราชนเลข5นะครับผลรางวัลออก0 5 1เห็นไหมครับ เราก็เข้า เหมือนเดิมนะครับสูตรนี้ ฉะนั้นในสูตรนี้นะครับอยากจะแนะนำให้ว่าชุดหลักสิบเนี่ย นี่ครับเราเข้าเป็นสูตรที่1นะผมจะมาร์กไว้ให้สูตรที่1อย่างเดียวนะครับ นี่ครับ เขาได้คู่9ออก997นะครับได้คู่1นะครับออก811ได้คู่9ออก391นะครับทีนี้เรามาดู เดี๋ยวผมจะอันนั้นให้นะครับเดี๋ยวจะสรุปให้เลยในชุดหลักสิบเนาะ ทีนี้เรามาดูในงวดประจำวันที่1พฤศจิกายน2563สูตรคำนวณหวยหลัก10บนชน2สูตรนะครับ8บวก8นะครับเป็น16 16บวก5เป็น21 21บวก5เป็น26นะครับ26บวก3เป็น29 29บวก1นะครับเป็น30ใส่0หลักหน่วย0บวก1ได้1 1บวก3นะครับเป็น4นี่ครับ หลัก10สูตรที่1เราได้0 1 4แล้วนะครับทีนี้เราดูสูตรที่2 5บวก5เป็น10 10บวก1เป็น11 11บวก1เป็น12 12บวก1เป็น13 13บวก1เป็น14 14บวก8นะครับเท่ากับ22ใส่2นะครับ2บวก1เป็น3 3บวก1เป็น4เห็นไหมครับ หลัก10งวดประจำวันที่1นะครับพฤศจิกายน2563สูตรตามที่คำนวณมาเนี่ยมันชนเลข4นะครับท่านผู้ชม เราได้เลข4เห็นไหมครับทีนี้ เดี๋ยวผมจะสรุปให้นะครับ2สูตรนี้เราได้เลข4แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนให้นะครับ สูตรที่2นะครับสูตรที่2ได้0 1 4นะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมสรุปให้นะครับ0 1 4นะครับ สูตรที่3นะครับ เราได้2 3 4นะครับ 2 3 4นะครับ ทีนี้เรามาดูในสูตรที่3นะครับสูตรที่3สูตรที่1นะครับสูตรที่1 3 4เราได้ไปแล้วเนาะสูตร2 3เราได้ไปแล้วสำหรับสูตรที่1นะครับ สูตรที่1ไม่ยากนะครับไม่ยากผมจะสูตรหวยเริ่มเข้าตั้งแต่งวดประจำวันที่1เดือน7นู่นเลยนะครับ วันที่1เดือน7นะครับ เราจะทำการใช้เลขหน้านะครับ3ตัวครั้งที่1ครั้งที่2นะครับบวกกับเลขท้าย3ตัวนะครับเลขหน้า3ตัวครั้งที่2บวกกับเลขท้าย3ตัวครั้งที่2หน้ากับท้ายนะครับเราจะนำหลักร้อยบวกหลักหน่วยนะครับ0บวก4ได้4นะครับ4เราจะบวก4คงที่และบวก1นะครับ4บวก4เป็น8 8บวก1เป็น9นั่นหมายความว่า สูตรที่1เราได้4 8 9ในชุดหลัก10ผลรางวัลออก2 8 6เห็นไหมครับหลัก10เราเข้าเลข8นี่ครับ ถัดมานะครับ5บวก4เป็น9นะครับเราใส่9 9บวก4เป็น13นะครับ13บวก1เป็น14นะครับนั่นหมายความว่าสูตรที่เราคำนวณออกมาได้9 3 4ผลรางวัลนะครับออก3 9 1เห็นไหมครับเราก็ได้เลข9เป็นงวดที่2นะครับทีนี้เรามาดูงวดที่3 5บวก9นะครับเป็น14ใส่4นะครับหลักหน่วย4บวก4เป็น8 8บวก1เป็น9คำนวณออกมาได้4 8 9ผลรางวัลนะครับออก8 1 1นะครับเราเข้าที่เลข8ไปหลักร้อยนะครับหลัก10เราหลุดนะครับงวดนี้นะครับเราเข้าไปร้อยนะครับ หลุดนะครับทีนี้เรามาลุ้นในงวดถัดมาว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับ6บวก3นะครับเป็น9ใส่9นะครับ9บวก4เป็น13 13บวก1เป็น14นะครับได้9 9 3 4ผลรางวัลออก9 9 9 9 9 7นะครับ997ตัวนี้นะครับเราเข้าอีกแล้วเห็นไหมครับสูตรกลับมาเดิน นะครับ พอสูตรกลับมาเดินแล้วทีนี้นะครับมาดูงวดต่อมา6บวก2นะครับเป็น8 8บวก4เป็น12 12บวก1เป็น13นั่นหมายความว่าสูตรที่เราคำนวณได้8 2 3นะครับผลรางวัลออก0 8 3เห็นไหมครับ ฉะนั้นเรา นี่ครับ หลัก10เข้าอีกแล้วเป็นงวดที่4นะครับงวดที่5นะครับ1บวก3นะครับเป็น4ใส่4นะครับ4บวก4เป็น8 8บวก1เป็น9เราคำนวณมาได้4 8 9ผลรางวัลออกในงวดถัดมา8 9 3เห็นไหมครับเราก็ เข้า9หลัก10ทีนี้เรามาดูในงวดถัดมางวดล่าสุดนะครับ5บวก0ได้5เห็นไหมครับ5บวก4เป็น9 9บวก1เป็น10ใส่0หลักหน่วยคำนวณออกมาได้ที่590นะครับฉะนั้น ผลรางวัลในงวดล่าสุดออก0 5 1เห็นไหมครับเราก็เข้าหลัก10ที่เลข5นี่ครับคือสูตรที่1ฉะนั้นในงวดประจำวันที่16นะครับงวดประจำวันที่16เราจะได้อะไรนะครับ4นะครับบวก5นะครับเป็น9ใส่9ไปครับ4บวก5เป็น9นะครับ9บวก4เป็น13นะครับใส่3 3บวก1เป็น4เห็นไหมครับ ทีนี้เรามารวมกันนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับงวดประจำวันที่1พย นะครับ63 9 3 4นะครับสำหรับสูตรที่1มาตรงนี้เลยนะครับทีนี้ เราก็มาใส่นี่เลยครับ9 3 4เห็นไหมครับ ถ้าอย่างนั้นในชุดหลัก10นะครับตัวที่มันชนนะครับนี่เลย1 2 3เห็นไหมครับตัวที่1นะครับในชุดหลัก10นะครับ เดี๋ยวผมจะ x ให้นะครับตัวที่1นะครับนั่นก็คือ4ในชุดหลัก10เห็นไหมครับ ทีนี้เรามาดูตัวถัดมาที่มันชนนะครับ3เห็นไหมครับ3นะครับตัวที่2เราได้แค่3กับ4นะครับตัวที่ชน นะครับ เราได้แค่3กับ4นะครับทีนี้นะครับ เราจะไปเปรียบเทียบกับเลขวิ่งเลขเด่น นะครับเดี๋ยวผมจะไปเปรียบเทียบกับเลขเด่นให้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเทียบกับเลขเด่นให้นะครับว่าเด่นบนเนี่ย นะครับเลขติดบนเนี่ยจะชนอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะวางไว้ที่หลัก10ให้นะครับ นี่ครับ ซึ่งเลขติดบนเนี่ยในชุดหลัก10เราได้1 2 4นะครับสถิตินะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9งวดนะครับเลขติดบนเด่นบนชัวร์ๆเราได้1 2 4นะครับเลข3ตัวนี้มาตัวถึง1 2ถึง2ตัวฉะนั้น1 2 4 4เราใส่ไปแล้วนะครับเหลือ1กับ2นะครับเหลือ1กับ2ฉะนั้นนะครับผมจะวาง ตัวถัดมาไปเป็นตัวที่2นั่นก็คือเลข2นะครับ หลัก10เรานะครับได้เลข2และเลข1นะครับ เลข1นะครับ นี่ครับเชื่อว่ามาแน่นอนนะครับ1,000,000%นะครับทีนี้ถ้าใครบอกว่าเลข4ตัวเยอะไปในชุดหลัก10เราสามารถหาเลขดับมาตัดได้ นะครับเราสามารถหาเลขดับบนเนี่ย มาตัดได้นะครับนี่ครับสรุปให้แล้วครับ 10 บน นะครับสรุป10บนนะครับ4 3 2 1นะครับมาชัวร์ๆนะครับ มาชัวร์ๆนะครับ 100% นะครับ ผมกล้าการันตีให้เลย ผมกล้าการันตีให้เลยว่ามาแน่นอนนะครับสำหรับชุด10บนนะครับถ้าสมมุติว่า เดี๋ยวผมจะเอาไป จับคู่ให้นะครับจับคู่ให้ในชุด2ตัวกับปักหลักหน่วยในคลิปหน้านะครับซึ่งวันนี้ผมมีเวลาน้อยมากเหลือเกินนะครับเวลาก็ปาเข้าไปเยอะแล้วเนาะเดี๋ยวไงแล้วผมจะจับให้กับชุดหลักหน่วยนะครับชุดสรุปหลักหน่วยว่าจะได้ตัวไหนนะครับแล้วเราค่อยมั่นใจแต่ที่รู้ๆนะครับตัวเลขนี่ งวดนี้ชนทั้ง2ตัวบนทั้งอะไรแน่นอนนะครับไว้รอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ชุดสรุปนะครับปักหลัก10บนชน3สูตร4 3 2 4 3 2 1 4 3 2 1 มาชัวร์100%นะครับสำหรับวันนี้ต้องลาสมาชิกไปก่อนนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนสมาชิกไม่มากก็น้อยแน่นอนนะครับสำหรับช่องเลขเด็ด แอดเปิ้ลสูตรหวยพารวยนะครับช่องเลขเด็ดเลขดังนะครับเลขฟรีนะครับสำหรับวันนี้โอเคครับสวัสดีครับ